สัปดาห์ที่ สิบสาม หน่วยผักสดสะอาด ผักคืออะไร เอ๊ะ เด็กๆทราบไหมคะว่า ผักที่เราบริโภคหรือรับประทานอยู่ทุกวันเนี่ย มีความหมายว่าอะไรคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ ตามครูปอไปดูกันเลยค่ะ Vegetable vegetable ผัก ผักคืออะไร ผักคือพืชที่มนุษย์นำส่วนใดส่วนหนึ่งของพืช อาทิ ผล ใบ ราก ดอก หรือลำต้น มาประกอบอาหาร หลายบ้านมักจะปลูกผักไว้ เพื่อบริโภคภายในครัวเรือน เรียกว่าเป็นผักสวนครัวนั่นเองค่ะ หรือบางครั้งก็ปลูกเพื่อเป็นไม้ประดับค่ะ ใช้พื้นที่ในการปลูกไม่มาก พืชผักส่วนใหญ่เป็นพืชที่มีอายุสั้นเพียงฤดูเดียว แต่ผักบางชนิดอาจมีอายุมากกว่าหนึ่งปี หากมีจำนวนมาก เหลือจากการบริโภค ก็สามารถนำไปจำหน่าย หรือแบ่งปันให้เพื่อนบ้านก็ได้ค่ะ ต่อไปครูปอจะพาเด็กๆไปรู้จักกับผักชนิดต่างๆกันนะคะ มีชื่อทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ เด็กๆอย่าลืมออกเสียงตามครูปอด้วยนะคะ Eggplant eggplant มะเขือยาว
Morning glory, morning glory ผักบุ้ง
Cauliflower cauliflower กะหล่ำดอก Chinese cabbage Chinese cabbage ผักกาดขาว Chili chili พริก Cucumber cucumber แตงกวา Coriander coriander ผักชี Cabbage cabbage กะหล่ำปลี Garlic garlic กระเทียม Ginger ginger ขิง Kale kale คะน้า Asparagus asparagus หน่อไม้ฝรั่ง Pepper pepper พริกไทย Broccoli broccoli บรอกโคลี Long bean long bean ถั่วฝักยาว Spinach spinach ผักปวยเล้ง Lime lime มะนาว Pumpkin pumpkin ฟักทอง Bamboo shoot bamboo shoot หน่อไม้ Lemongrass lemongrass ตะไคร้ Lemon lemon เลมอน Onion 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 หอมหัวใหญ่ คำว่ามะเขือเทศในภาษาอังกฤษเราจะมาออกเสียงแบบชาวอเมริกันนะคะเด็กๆ Tomato tomato มะเขือเทศ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เรียนรู้เรื่องผักสนุกไหมคะ เด็กๆรู้จักกับผักอะไรบ้างเอ่ย คุณครูหวังว่าเด็กๆจะชอบคลิปการเรียนรู้นี้นะคะ และเด็กๆอย่าลืมลองทานผักให้หลากหลายชนิดนะคะ เพื่อร่างกายที่แข็งแรงค่ะ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว ครูปอขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ